สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟาร์มสุขสวนฝัน Channel นะครับ ช่องสำหรับการเตรียมพร้อมในการทำเกษตรหลังเกษียณนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบสอง นะครับ จะพาทุกท่านมาดูความเปลี่ยนแปลงของต้นยูคาลิปตัสพันธุ์ K เจ็ด นะครับ อายุ หก เดือน เป็นยูคาลิปตัสตอที่สองนะครับ ว่าสภาพการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเช่นไรครับ สำหรับท่านที่ผ่านเข้ามารับชมแล้วก็รบกวนเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรารวมถึงได้เป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ สำหรับต้นยูคาลิปตัสแปลงนี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องตัดแต่งต้นแล้วนะครับ ผมตั้งใจไว้ว่าจะให้เหลือตอละสองต้นนะครับ เพราะว่ายูคาแปลงนี้ค่อนข้างจะปลูกถี่นะครับ ในตอแรกนะครับ กลัวว่าจะทึบและเบียดกันเกินไป ต้นของยูคาลิปตัสจะไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ เอ่อ ช่วงนี้วันที่ผมถ่ายวิดีโอก็คือวันเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้ฝนตกชุกมากเลยครับ ตกทุกวันเลยนะครับ ดินชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะดินพื้นดินแถวอำเภอคลองลานเนี่ย มันจะแปลกอยู่นิดนึงคือหน้าฝนถ้าฝนตกหนักๆเนี่ย ดินจะอุ้มน้ำดีมากนะครับ ชุ่มฉ่ำเลย แต่ว่าพอแล้งนะครับ ดินก็จะระเหยเป็นฝุ่นแข็งนะครับ ก็เป็นสภาพนี้นะครับ ต้องรู้สภาพของพื้นดินด้วยนะครับ ดูจากสภาพตอนนี้แล้วเนี่ย ผมยังคงตัดต้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดินยังชุ่มฉ่ำอยู่นะครับ ถ้าเกิดตัดต้นแล้วเนี่ย พื้นดินบริเวณโคนต้นมีแสงลอดผ่านไปได้จะทำให้หญ้าทึบนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าจะปล่อยไว้อีกสักเดือนสองเดือนนะครับ ถ้าฝนหยุดตกนะครับ ก็จะเข้ามาตัดแต่งต้นนะครับ ให้เหลือตอละสองต้นนะครับ เพื่อที่ต้นเขาจะได้อุดมสมบูรณ์ครับ ช่วงนี้ราคาของต้นยูคาลิปตัสแถวอำเภอคลองลานบ้านผมเนี่ย ค่อนข้างราคาดีนะครับ แถวแถวลานที่เขารับซื้อยูคาแถวนี้ติดป้ายไว้เลยรับซื้อตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ สำหรับเกษตรกรที่ปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ ดังนั้นใครมีพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์แนะนำให้ปลูกต้นยูคาลิปตัสกันเลยนะครับ ในส่วนของแปลงยูคาลิปตัสเนี่ยด้านหน้านะครับ ผม ตัดแล้วก็ ทาตอนะไม่ให้ขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นสวนฝรั่งนะครับ แล้วก็เป็นปลูกต้นพะยูงแซมไว้นะครับ พอ พื้นที่โปร่งแสงแดดถึงนะครับ หญ้าก็เลยรกทึบพอสมควร มารอบนี้ก็มาเพื่อกำจัดวัชพืชนะครับ ถ่ายให้ดูก่อนครับว่าวัชพืช เอ่อ หนาแน่นขนาดไหนมองไม่เห็นต้นฝรั่งเลย มองไม่เห็นต้นพะยูงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการแล้วเนี่ยสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตถ่ายให้ดูใน อี พี ถัดไปนะครับ ส่วนบริเวณสระน้ำของผมนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเลยครับ หญ้าขึ้นรกทุบท่วมหัวเลยนะครับ ขนาดกล้องวงจรปิดเสากล้องวงจรปิดที่ผมทำไว้ไกลๆเห็นไหมครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ ต้นหญ้าต้นตะขบขึ้นไปเกือบสูงเกือบเท่ากล้องวงจรปิดเลยนะครับ มารอบนี้ก็มากำจัดวัชพืชบริเวณ ขอบสระด้วยเหมือนกันนะครับ หญ้ารกทุบเลย ให้ดูนะครับว่าเยอะขนาดไหน เดี๋ยวพอผมจัดการแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพหลังจากที่กำจัดหญ้าออกแล้วเนี่ย จะเป็นเช่นไร ในแผนผมนะครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมผมมีโครงการที่จะนำควายนำวัวมาเลี้ยงด้วยในสวนเกษตรของผมนะครับ เพราะดูจากหญ้าแล้วเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าจะเลี้ยงควายสัก สี่ถึงห้า ตัวหรือวัวสัก สี่ถึงห้า ตัวเนี่ย ผมว่ามันเหลือกินเหลือใช้เลยครับ หญ้าที่มีอยู่ในสวน เพราะว่าอุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับ ส่วนต้นไม้ที่ผมปลูกไว้รอบๆสระนะครับ ที่สังเกตดูจากสายตาเนี่ยก็ ยังสามารถรอด นะครับ อยู่ได้หลายต้นนะครับ อันนี้เป็นต้นฉำฉาใหญ่นะครับ ที่อยู่บริเวณขอบสระนะครับ ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้พวกมะพร้าวนะครับ พวกต้นกล้วยนะครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับ น้ำในสระหลวงนะครับ สระใหญ่ที่อยู่บริเวณข้างเคียงเต็มเลยนะครับ ปีนี้ฝนดีมากๆเลย ก่อนหน้านี้ผักตบ ในสระนะครับ แห้งขอดเลยนะครับ แต่ว่าพอได้ฝนพอได้ความชุ่มชื้นกลับมาเนี่ย เขียวชอุ่มเต็มสระเลยนะครับ ส่วน ข้างเคียงกันนะครับ ที่ติดอยู่กับสวนเกษตรผมเนี่ย ก็จะมีแปลงนาของชาวบ้านข้างเคียงนะครับ ถ้าฝนอุดมสมบูรณ์ ฝนชุ่มฉ่ำอย่างนี้นะครับ ชาวนาก็จะ ยินดีนะครับ น่าจะชอบอกชอบใจกันเป็นการใหญ่นะครับ เพราะว่าน้ำดีเหลือเกินนะครับในปีนี้ เนื่องจากชาวนาแถวนี้นะครับ ต้องใช้น้ำจากน้ำฝนนะครับ น้ำจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีน้ำชลประทานนะครับ ในปีไหนที่ฝนอุดมสมบูรณ์นะครับ ชาวนาก็จะยิ้มเลยนะครับ ก็จะทำนากันได้ตามรอบฤดูนะครับ แล้วก็เท่าที่ทราบมาปีนี้ราคาข้าวก็ดีซะด้วยนะครับ น่าจะเป็นผลดีกับ ชาวนาที่ทำไร่ทำนากันอย่างดีเลยนะครับ ส่วนต้นไม้ที่ผมปลูกไว้บริเวณรอบๆสระนะครับ นอกจากมะพร้าวนอกจากกล้วยเนี่ยครับ ก็ยังมีมะม่วงนะครับ มีมะปราง มีขนุนนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมสำรวจดูเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ ถึงแม้จะยาจะมีหญ้าปกคลุมนะครับ แทบมองไม่เห็นต้นเลยนะครับ ก็จะมีบางต้นนะครับที่สู้หญ้าไม่ไหว ถูกหญ้าคลุมจนยุบนะครับ ไม่สามารถเอาใบขึ้นมาสังเคราะห์แสงได้ก็ล้มตายไปหลายต้น ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมีเวลาก็จะไปเอาต้นพันธุ์มาปลูกซ่อมแซมครับ เนื่องจากผมยังทำงานประจำอยู่นะครับ ยังทำเกษตรเฉพาะช่วงวันหยุดนะครับ ถึงแม้จะเห็นหญ้าปกคลุมเขียวชอุ่มแบบนี้นะครับ บางท่านอาจจะท้อแท้นะครับ แต่สำหรับผมแล้วกลับยินดีนะครับ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดิน แล้วก็สภาพภูมิอากาศแถวนี้นะครับ เหมาะสมที่จะต้องจะปลูกพืชนะครับ เอ่อ จะสังเกตว่าพอฝนตกปุ๊บนะครับ พวกวัชพืช พวกหญ้า พวกอะไรเนี่ยจะขึ้นอุดมสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่า ถ้าหญ้าขึ้นดีนะครับ วัชพืชขึ้นดี ในทางกลับกันถ้าเราเอาต้นไม้ที่เราต้องการมาปลูกนะครับ แน่นอนครับต้นไม้ที่เราต้องการปลูกก็จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วย อย่างเช่นต้นมะละกอนะครับ สองสาม ต้นที่ผมปลูกทิ้งไว้เนี่ย ถึงแม้จะไม่มีคนมาดูแลเลยนะครับ ก็ยังออกลูกนะครับ ให้ผลผลิตอยู่นะครับ บริเวณรอบๆสระนะครับ น้ำในสระก็สามารถจัดเก็บได้ดีนะครับ ก็ไม่ถือว่าแห้งขอดนะครับ ผมเช็คดูแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี ผมว่าสระลูกนี้ก็จะสามารถเก็บน้ำไว้เพื่อใช้การเกษตรได้อย่างแน่นอนครับ อ่า ผมคิดไว้แล้วนะครับ สำหรับสระนะครับ ถ้ายังมีน้ำยุบไม่สามารถจัดเก็บได้เนี่ยก็มีโครงการจะเอาขี้วัวนะครับ มาใส่ไปนะครับ อันนี้เห็นกล้องวงจรปิดที่ผมทำไว้ไหมฮะ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นบริเวณนี้จะเตียนโล่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจัดการนะครับ ให้ดูความแตกต่างระหว่าง เอ่อ ตอนที่หญ้าเยอะกับตอนที่ผมจัดการแล้วความแตกต่างจะเป็นเช่นไร เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ถ้ามีโอกาสผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมอีกสักรอบนะครับ สำหรับท่านที่ผ่านเข้ามารับชมแล้ว ช่วยเป็นกำลังใจ เอ่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ครับ ให้เกียรติรับชมนะครับ และติดตามรับฟังผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ